รองนายกขอประชาชนไม่ต้องกังวล หุ้นไทยดิ่งหนัก รัฐบาลกำลังดู สั่งเร่งตั้งกองทุนอุ้ม จากกรณีเกิดภาวะตลาดหุ้นตกทั่วโลก รวมถึงตลาดหุ้นของไทย เนื่องจากได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ หรือโควิด -19 ทำให้นายสมคิด รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจ ต้องมอบหมายให้กระทรวงการคลัง โดยเฉพาะตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และธนาคารแห่งประเทศไทย ไปศึกษาและเร่งจัดตั้งกองทุน สร้างเสถียรภาพทางตลาดทุน เพื่อดูแลตลาดทุนไทย จากภาวะตลาดทุนไม่ปกติเนื่องจากสถานการณ์ความรุนแรงในตลาดหุ้นของสหรัฐและยุโรป รวมไปถึงผลกระทบจากโควิด -19 ล่าสุดที่ทำเนียบรัฐบาล นายสมคิด รองนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงเรื่องดังกล่าวว่า ได้หารือกับนายอุตมะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแล้ว และคาดว่าวันจันทร์ที่ 19 มีนาคม จะได้รับทราบรายละเอียด เรื่องของตลาดหุ้นนี้ ขอย้ำอีกครั้งว่าไม่ต้องกังวล เรากำลังดูแลอยู่